ที่นี่ที่ไหน Where we at เมืองทองเมืองทองที่นี่ที่ไหน Where we at เมืองทองเมืองทองที่นี่ที่ไหน Where we at เมืองทองเมืองทองใครคือแชมป์บอลไทยเมืองทองแน่นอน Let's go
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Unseen Ultra กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุกปิงน้ำเมืองทองพาทุกท่านมาที่สนาม SCG Stadium ซึ่งวันนี้มีการแข่งขันไทยพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ระหว่าง SCG เมืองทองของเรา เปิดบ้านพบกับฉลามชล Chonburi FC ตอนนี้แฟนบอลเริ่มทยอยเข้ามาในสนามแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวปิ๊กพาไปฟังทัศนะและความรู้สึกของแฟนบอลทั้งสองทีมก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้น ถ้าพร้อมแล้วตามปิ๊กมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
พิพัฒน์เมืองทองครับพ่อใหญ่ Ultra นะครับ
ค่ะ มีความรู้สึกยังไงกับการแข่งขันนัดนี้คะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับจริงๆเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยเลดี้กาก้าเพิ่งมาเมืองไทยแต่วันนี้ตื่นเต้นว่ามากกว่าเลดี้กาก้ามาเมืองไทยเพราะว่าเป็นอะไรที่มันสัมผัสได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สัมผัสได้เนื่องจากว่าเป็นบอลที่เรารักและเราก็ตามเชียร์มาตั้ง4 ปีแล้วนะครับที่สำคัญเตะกับทีมที่ใหญ่ด้วย Chonburi ถ้าถามจริงๆเนี่ยเมืองทองเองตำนานเราสู้ Chonburi ไม่ได้เพราะ Chonburi มีก่อนเรานะครับแต่เชื่อว่ายุคนี้เป็นยุคของเมืองทองยุคบุรีรัมย์ยุค Chonburi นะครับดังนั้นเองเนี่ยเป็นช่วงการชิงศักดิ์ศรีความเป็นหนึ่งในทีมบอลไทยลีกในปัจจุบันซึ่งถ้าถามว่ารู้สึกไงรู้สึกตื่นเต้นขนาดดูบอลมานานนะก็ยังตื่นเต้นนะครับและที่สำคัญวันนี้เองเนี่ยทางอุลตร้าเมืองทองเองแล้วก็มีกิจกรรมใหม่ๆด้วยแปลอักษรนะครับซึ่งเรามีการเตรียมแปลอักษรซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย อาจจะเคยเห็นแปลอักษรทางบอลจุฬาธรรมศาสตร์นะครับแต่วันนี้การแปลอักษรเราไม่ใช่แบบนั้นจะเป็นอะไรที่เขาคงต้องคอยดูตามคลิปหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งเราคิดว่าจะเป็นการสร้างสรรค์นิมิตใหม่ของการบอลไทยเป็นครั้งแรกประวัติศาสตร์เลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราก็เชื่อว่าเราจะได้ผลสกอร์ที่ดีเนื่องจากว่าเมืองทองเองเนี่ยถ้าอยากเป็นแชมป์นะครับเราต้องชนะทีมที่อยู่ในระดับใหญ่ Big Five ให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็นเทโรไม่ว่าจะเป็น Chonburi หรือแม้กระทั่ง BG ก็ตามเนี่ยเราหวังว่าจะได้แชมป์จะได้ชนะวันนี้3แต้มแน่นอนครับ
แล้วคิดว่าสกอร์วันนี้จะเป็นยังไงคะ
ไม่อยากบอกมากแต่ผมมั่นใจวันนี้สกอร์ 3-0 ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องขอโทษแฟนบอลของ Chonburi ด้วยที่ผมทายสกอร์ขนาดนี้เพราะว่าผมมั่นใจ เนื่องจากเนี่ย Chonburi เนี่ยกำศึกมาเยอะต้องเห็นใจแกเล่นหลายถ้วยหลายใบนะครับเราเองนะมีการเตรียมพร้อมแล้วนักบอลแต่ละคนเตรียมพร้อมและฟิตมากนะครับมาริโอยูรอฟสกี้นะครับรวมไปถึงเลสีแดงดาเนี่ยสองคู่หน้าเนี่ยก็ยิงกันไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของประตูที่ได้ในไทยลีกของเมืองทองแล้วดังนั้นผมเชื่อว่า2คนนี้วันนี้มีสกอร์แน่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เล่นพยองไม่เป็นสองไม่เป็นรองใคร เป็น number one ของบัลลังก์ในฟุตบอลไทย มีทั้งสถิติ มีทั้งสปิริตจะนอกสนามหรือในสนามเมืองทองในทิติจะกองเชียร์หรือนักเตะเมืองทองยูไนเต็ดและพร้อมจะสู้ไปด้วยกันยันทดเวลาเจ็บ
ค่ะแล้วก็มาพบกับแฟนบอลเมืองทองอีกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ครับชื่อเอครับ
มีความรู้สึกยังไงกับการแข่งขันนัดนี้คะ
การแข่งขันนัดนี้เป็นนัดที่ผมตื่นเต้นมากนะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างแบบคลาสสิกอะในประเทศไทยในไทยพรีเมียร์ลีกนี่ถือว่าเป็นเกมที่ดูน่าตื่นเต้นนะครับเป็นเกมใหญ่เกมหนึ่ง
คิดว่าสกอร์จะออกมาเป็นยังไงคะ
สกอร์ผมว่าเกมนี้น่าจะสูสีนะคิดว่าน่าจะออกมาสกอร์เสมอกันละกันผมให้ 2-2
คิดว่าใครจะเป็นคนยิงประตูคะ
คนยิงประตูผมให้ Chonburi ยิงก่อนแล้วกันถ้า Chonburi ยิงเนี่ยเมืองทองมักจะไม่ค่อยแพ้ ให้สุรียิงสุรีสุขะยิงครับ
การแข่งขันนัดนี้เป็นบิ๊กแมตช์นะผมคิดว่าใครที่ไม่ได้ชมนัดนี้ก็คงเสียดายนะฮะ ตามที่ผมเป็นแฟนบอลของเมืองทองนะครับผมคิดว่าเมืองทองน่าจะชนะสกอร์ที่ผมคิดไว้ก็คือ 2-1 ถ้าดูจากเกมที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าธีรศิลป์นะธีรศิลป์น่าจะเป็นคนยิงเม็ดแรก
เป็นแมตช์ที่ตั้งตารอ ทุกปีครับสกอร์วันนี้เมืองทองชนะครับ 2-0 ครับผมชอบคริสเตียนเป็นพิเศษขอคริสเตียนยิงสักลูกแล้วก็มาริโออีกสักลูกแล้วกันครับ 2-0 ครับวันนี้ชนะแน่นอน
คิดว่าแมตช์นี้เมืองทองต้องชนะแน่นอนครับ 2-0 ครับ ต้องเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับ
ตอนนี้ก็มาพบกับแฟนบอลเมืองทองอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะคะสวัสดีค่ะมา
สวัสดีครับ
เป็นครอบครัวเลยเหรอคะ
3ครอบครัวครับ12คนคิดว่าเกมนั้นเนี่ยเป็นเกมที่น่าจะใหญ่ที่สุดในเลกนี้ระหว่างเมืองทองกับ Chonburi ผม ครับ ผมคิดว่า วันนี้มาเชียร์เมืองทองเต็มที่และแข่งในบ้านเชื่อว่าไม่น่าพลาดเมืองทองน่าชนะครับเราไม่ดูถูกนะเพราะ Chonburi เขาเก่งน่าจะออกมาสัก 2-1 เมืองทองชนะคนยิงประตูดูไว้3คน ธีรศิลป์แล้วก็บาราคัต แล้วก็มาริโอ3คน น่าจะ3คนนี้ครับ
ค่ะแล้วก็มาพบกับแฟนบอลเมืองทองอีกครอบครัวหนึงนะคะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ปุ๊กค่ะ พี่ปุ๊ก ก็เป็นการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นนะคะวันหนึ่งแล้วก็เป็นแมตช์ที่พลาดไม่ได้ในการที่จะมาชมในการถ่ายทอดสด นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งคือวันนี้เนี่ยแฟนบอลมากันล้นสนามทางสโมสรก็ support ในการที่ว่าโอเคใครไม่มีบัตรก็ได้ดู Football ได้ฟรีข้างนอกซึ่งอันนี้ก็โอเคเป็นที่น่าประทับใจสำหรับแฟนบอลอย่างน้อยพี่ก็เป็นแฟนบอลกลุ่มหนึ่งที่ว่าโอเคประทับใจกับทีมนี้นะคะเอาความคิดพี่เลยนะคะพี่ว่าเสมอเพราะทุกคนต่างเตรียมพร้อมมาในการแข่งขันในวันนี้นะคะแต่ว่าเราแฟนเมืองทองเราชนะแน่นอนค่ะสกอร์อาจจะเป็น 1-0 หรือ 2-1 แต่ว่าเป็นเกมที่เราชนะ
แล้วคิดว่าใครจะยิงประตูคะ
ถ้ายิงประตูช่วงนี้พี่น่าก็น่าจะเป็นมุ้ยเหมือนเดิมแล้วก็มาธีรศิลป์นะคะหรือไม่ก็เป็นมาริโอซึ่งเป็นขวัญใจของเมืองทองอยู่แล้วแล้วก็การยิงที่เด็ดขาดในช่วงนี้นะคะน่าจะมีผลในการทำประตูในเกมนี้
ได้ทราบข่าวมาว่าครอบครัวของพี่ปุ๊กได้ไปประกวดทำธงในงาน Flag Day ไม่ทราบว่าได้รางวัลอะไรมาคะ
ก็ได้รางวัลเป็น1 ใน 10ของห้อง VIP นะคะก็คือพี่ใช้เวลาว่างหลังจากทำงานในครอบครัวเรียบร้อยเนี่ยก็มานั่งเขียนธงแบบว่าให้มาส่งประกวดงานนี้ด้วย นะคะแล้วก็เผอิญได้เป็น1 ใน 10นั้นด้วยก็เลยส่งน้องลูกของพี่เข้าไปในวันนี้นะคะก็ถือว่าโชคดีนะคะ
ถ้าเกิดมีการประกวดครั้งหน้าขอให้ได้รางวัลอีกนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะก็มาพบกับแฟนบอลอีกท่านหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ผมบิ๊กสุครับในนามของ BG ครับ
ไม่ทราบว่ามาที่SCG Stadium วันนี้มาเชียร์ใครคะ
วันนี้ตั้งใจมาเชียร์เมืองทองครับเพราะเมื่อวานนี้ทางเมืองทองก็ไปช่วยเชียร์ที่สนามแต่เราก็พลาดท่าไปแต่วันนี้ผมคิดว่า เมืองทองน่าจะมีชัยครับ วันนี้ผมก็รู้สึกดีนะรู้สึกวันนี้ก็รู้สึกว่าคึกคักมากแล้วก็ ตั๋วก็ขายหมดเกลี้ยงเร็วมากนะฮะก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ นะครับสกอร์ตอนนี้ผมคิดว่าตอนนี้เมืองทองเนี่ยใครจะหยุดเขาก็ลำบากนะฮะ ก็น่าจะมีแต่ก็เป็นเกมที่สนุกครับ เป็นเกมของหัวตารางผมคิดว่าน่าจะมีแค่1ลูก นะครับชนะแค่1ลูกเมืองทองตอนนี้คน ไปมุ่งหวังที่ธีรศิลป์ผมว่าน่าจะมีการแพ็กเกมของ Chonburi นะฮะเพราะฉะนั้นหน้าเนี่ยจะเล่นได้ยากผมคิดว่าแดนกลางน่าจะทำประตูแถว2ครับผม
ค่ะตอนนี้ก็มาพบกับแฟนบอล Chonburi ทั้งสองคนเลยนะคะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับชื่อเอครับผม
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อตองครับผม
ค่ะไม่ทราบว่าพี่ทั้งสองคนมาจาก Chonburi เลยหรือเปล่าคะ
ผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับอยู่บางบัวทองแต่ว่าอยู่ที่ Chonburi เหมือนกันครับ
แล้วพี่ล่ะคะ
ทำงานที่เดียวกันครับผม
เป็นบิ๊กแมตช์นะครับเพราะว่าตอนนี้เมืองทองก็อยู่ที่หนึ่งและอย่างว่าครับแล้วก็ผลงานค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ปีนี้น่าจับตาพอสมควรก็ดีถือว่าดีครับสำหรับ Chonburi ก็ ก็มาเต็มที่ครับทุกแมตช์แล้วก็คาดว่าผลผมก็ไม่แน่ใจนะแต่คือจะมีประตูกันทุกแมตช์นะครับ
เมืองทองปีนี้ก็แรงครับ เล่นได้อย่างสวยงาม แล้วก็ Chonburi ปีนี้ก็ จัดหนักเหมือนกัน ก็ ยังไงก็ Chonburi ครับ
คือเรื่องสกอร์มันมีกันทุกแมตช์แต่ว่า มันผมว่าแมตช์นี้น่าจะออกเสมอนะครับแต่ว่าถ้าใจชอบก็ต้องเชียร์ Chonburi เป็นธรรมดานะครับ น่าจะประมาณ 2-1 ครับ 2-1 คนแรกก็น่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดาก่อนเลยนะผมให้แล้วก็อาจจะเป็นพิภพแล้วก็อาจจะมีกองกลางอย่างณเทิดอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นพวกนี้ที่มาเติมเกมลุกมากกว่า
ชื่ออะไรคะ
ดีมค่ะ
ชื่ออะไร
ดิวครับ
ไม่ทราบว่ามาจาก Chonburi เลยหรือเปล่าคะ แล้วมีความรู้สึกไงเกี่ยวกับการแข่งขันอันนี้คะ
ตื่นเต้นค่ะ น่าสนุกดี
ตื่นเต้นครับเกมนี้เกมใหญ่ครับ
Chonburi ต้องชนะอยู่แล้วค่ะ
Chonburi ชนะ 2-1 ครับ
คิดว่าพี่ภพค่ะ
พี่ภพครับ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอครับดอกดินพชะครับผม
ค่ะพี่เดินทางมาจาก Chonburi เลยหรือเปล่าคะ
ครับผม มาจาก Chonburi บ่ายโมงครับถึงนี่บ่าย2 โมงครึ่งครับด้านนี้เมืองทองเขามีเกมที่ดีขึ้นนะครับบางชนก็ไปเยือนไม่ดีผมให้โอกาส 1-1 ครับผมของ Chonburi ผมให้เจ้าชายกบกับพี่ภพอ่อนโมครับผมครับของเมืองทองผมให้ธีรศิลป์ครับ
แต่งหน้ามาตั้งแต่กี่โมงคะ
อ๋อแต่งหน้าตอน4 โมงครึ่งครับ ครับแต่งหน้าอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม
โอ้ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะแล้วก็ว่าเราดูนะคะว่า ผลจะออกมาเป็นแบบที่พี่เขาพูดไว้หรือเปล่าขอบคุณค่ะ
ที่ไหน เมืองทองเมืองทองที่ไหน เมืองทองเมืองทองใครคือแชมป์บอลไทยเมืองทองแน่นอน Let's go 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 ที่เล่นพยองไม่เป็นสองไม่เป็นรองใคร Go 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 เป็น number one ของบัลลังก์ในฟุตบอลไทยมีทั้งสถิติมีทั้งสปิริตจะนอกสนามหรือในสนามเมืองทองในทิติจะกองเชียร์หรือนักเตะเมืองทองยูไนเต็ดและพร้อมจะสู้ไปด้วยกันยันทดเวลาเจ็บ สเต็ปเราเทพทุกอนูสเต็ปเราเทพทุกประตู We are the best จาก MTU Yeah, here we go here we go เพราะพวกเราไม่ธรรมดาใน everybody let's go
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
สวัสดีครับผมปีซิริเสริฐนะครับวันนี้ ผมนั่งอยู่ห้อง VIP ครับคุณผู้ชมครับมานั่งอยู่บริเวณท่ามกลาง เหมือนเอาโอลด์แทรฟฟอร์ดเมืองไทยว่ากันเถอะนะครับนี่คือที่สนามเมืองทองธานี SCG นะครับวันนี้บรรยากาศครับคุณผู้ชมครับมาแข่งขันกันทั้งของเมืองทองนะครับวันนี้บิ๊กแมตช์จริงๆนะครับแฟนๆกองเชียร์เยอะเมืองทองปะทะกับนู่นเลยครับฉลามชล ไปไหนแล้วอ๋อฉลามชลสีฟ้านู่นนะ วันนี้เรียกว่าบรรยากาศในสนามนี่ คึกคืนเหลือเกินนะบรรดากองเชียร์ของแฟนเมืองทองนะครับทั้งกองทั้งจังหวะเชี จะมีสิ่งอะไรต่างๆมันสนุกมากนะครับวันนี้ก็คาดว่านะครับเราจะมาดูผลการทำประตูนะครับการขึ้นเกมของเมืองทองซึ่งตอนนี้นำเป็น แชมป์อยู่นะครับนำเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับก็ลุ้นกันเต็มที่ครับก็คงจะลุ้นว่าธีรศิลป์วันนี้จะยิงได้กี่ลูกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูเกมรับกันนะครับเพราะว่าฉลามชลก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยมันเสมือนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะกับเชลซีว่ากันเถอะนะครับว่าเมืองทองนั้นวันนี้นะครับผมโหได้บรรยากาศมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับใครที่ไม่เคยมานี่คุณจะไม่รู้เลยนะครับว่าความรู้สึกอารมณ์มันเป็นยังไงนะครับเสียงเร้าบรรดากองเชียร์นะครับที่ ใส่เสื้อเชียร์กันทีมกันนะครับทุกคนเปล่งเสียงมาอารมณ์ร่วมและมีหลายคนนะครับคุณผู้ชมครับพลาดแบบนี้ข้างนอกนี่เรามีจอ ใหญ่ๆถ่ายทอดสดให้ชมนะครับหลายคนก็ถึงขนาดเสียใจเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับก็ไม่เป็นไรยังมีการถ่ายทอดสดนะครับทางทรูวิชั่นด้วยนะครับสำหรับ Football ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับกำลังคึกคักเลยทีเดียวสำหรับเปิดฤดูกาลมาครั้งนี้นะครับก็หลายทีมมีการเตรียมตัวซื้อนักเตะ เปลี่ยนโค้ชกันนะครับการวางแผนแล้วก็ผมมองว่า ในอนาคตอีกหน่อยเนี่ย อาจจะมีการขายลิขสิทธิ์เหมือนไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับมาตรฐานของ Football บ้านเรานะครับลูกเกมวันนี้ครับผมว่า ครึ่งแรกนะครับอาจจะดูเกมกันก่อนนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยคงจะมีการบุกมากกว่าซึ่งวันนี้ผมว่าศักดิ์ศรีของทีมนำนะครับคงจะต้องเก็บ3แต้มในบ้านให้ได้นะครับมันอยู่ที่ว่า รูปเกมเนี่ยไม่แตกต่างกันมากแต่อยู่ที่จังหวะได้เสียถ้าทีมใดได้แล้วปิดสกอร์ไม่ได้ อันนี้จะเป็นปัญหานะครับแต่ถ้าทีมใดได้จังหวะแล้วคุณปิดสกอร์ได้วันนี้3แต้มอยู่ในมือแน่นอนนะครับผมว่าผลสกอร์ไม่น่าจะเกิน3ลูกนะฮะอาจจะ 2-1 อะไรอย่างเงี้ย 2-1 หรือ 3-2 อะไรประมาณนี้เมืองทองผมยังเอาใจเชียร์ธีรศิลป์แดงดานะครับเพราะว่า speed ความเร็วนะครับแล้วก็แท็กติกทักษะเชิงชั้นสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ธีรศิลป์แดงดานะครับแล้วส่วนตัวผู้เล่นอื่น ก็ยังมองว่าน่าจะเป็นตัวเปิดบอลให้ ธีรศิลป์แดงดามากกว่านะครับอาจจะมีนักเตะต่างชาติที่ตัวเขาฮอตนะครับ ฟันธงครับ 2-1 ครับผมวันนี้แมนยูเมืองไทยนะครับก็คือเมืองทอง SCG นะครับชนะแน่นอน 2-1 ครับในบ้าน3แต้มหายไปไม่ได้นะครับถ้าหายนี่แฟนๆนี่ใจสลายแน่นอนรวมทั้งผมด้วยนะครับเอาใจเชียร์ครับเมืองทอง SCG 3แต้ม
สนามตะโกนให้กึกก้องว่าเมืองทองเจ้าสนาม วงการ Football ไทยไม่มีใครยอมใคร และก็พ่ายกลับไปด้วยฝีเท้าเมืองทอง เมืองทองเมืองทองที่นี่ที่ไหน เมืองทองเมืองทองที่นี่ที่ไหน เมืองทองเมืองทอง ใครคือแชมป์บอลไทยเมืองทองแน่นอน Let's go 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 ไม่พยองไม่เป็นสองไม่เป็นรองใคร Go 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 เป็น number one ของบัลลังก์ใน Football ไทย เมืองทองเมืองทอง
เป็นไงบ้างคะสำหรับรายการในวันนี้คงจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าใครที่ทายถูกกันบ้างสำหรับวันนี้รายการ Unseen Ultra ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
ใครคือแชมป์บอลไทยเมืองทองแน่นอน Let's go กิเลนผยองไม่เป็นสองไม่เป็นรองใคร เป็น number one ของบัลลังก์ในฟุตบอลไทย